พูดอะไรไหมครับพี่
พี่ศรีเรียกรับผลประโยชน์
ถูกกลั่นแกล้งฮะถูกกลั่นแกล้ง
ยืนยันไหมครับว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกกลั่นแกล้ง
ตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วหลักฐานสามล้านบาทครับพี่
เนี่ยเราเอาเงินมาห้อยไว้ที่ประตูหน้าบ้านเขาแล้วคนที่ออกมารับเป็นใครครับ
คนที่ออกมารับก็คือภรรยา
ภรรยาและตัวเขาด้วย
ตัวตัว
อ๋อออกออกมาคู่กัน
ครับ
แล้วเขาได้ดูก่อนไหมว่าเป็นอะไรหรือก็หยิบก็เข้าเลย
เขาเขาโทรนัดกันแล้วโทรแล้วว่าให้ใครเอาเงินไปใส่ไว้ที่หน้าบ้าน ที่ที่หน้าบ้าน
เป็นถุง
เป็นถุงเป็นถุงครับครับ
เท่าไหร่เป็นเงินสดเท่าไหร่ครับ
ห้าแสน
ห้าแสนบาทเลย
เบื้องต้นก็คือมีมีการ ร้องร้องเป็นบัตรสนเท่ห์ แล้วก็ต่อมาก็ ไปร้องไปแถลงข่าวว่า ว่า อธิบดีกรมการข้าวทุจริต แล้วก็ขู่เรียกร้องทรัพย์สินถ้าไม่ให้ก็จะร้องแล้วทีนี้ก็ทางทางผู้เสียหายก็ ความรำคาญก็คือ ควรเสียเสียที่เสียง ที่เสียงก็คือว่าร้องมันก็เสียแต่ก็ไม่ได้กระทำความผิดหรอกงบประมาณก็ไม่ได้ใช้